เอาเริ่มต้นหน่อยครับ
ครับ
ชื่อ
ชื่อฉลามเพชรครับผม
ฉลามเพชรนะ เรา
ครับ
ค่ายอะไร
ค่ายต่อบัวมาศครับ
วันนี้ชกพิกัด
109 ปอนด์ครับ
เมื่อกี้มาสอบเป็นไงครั้งแรก
โอ้ตื่นเต้นมากพี่
<laughs> ผ่านไหม
ผ่านครับผม
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลเนี่ย
โลโลโลเกือบ2 โลครับผม
ก็สบายๆเลย
ใช่ครับ
เราปกติชกเท่าไหร่อ่ะ
ชกก็109 ปอนด์เหมือนกัน
ประมาณนี้แหละเนาะเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ครับ ต่อบัวมาศครับ
ก็คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
มีอินทรีขาวสวรรณพนรัตน์นะครับ
ก็ช่วยกันนะเก็บตัวมารวมๆกี่วันทั้งหมดเลย
ครับ ใช่ครับ ก็ กี่วันวะพี่
เดือน
เดือนกว่าครับ
ก็ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ก็ซ้อมมายาวเลย วันนี้เราเจอใครครับ
ครับ เจอกับไอ้ ตานเดี่ยวครับผม
ตาเดียวนะเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยพี่
แล้วเราเห็นรูปร่างเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ก็พอได้อยู่
ก็เสียเปรียบนิดหน่อยแต่ก็สู้เหมือนเดิม
ใช่ครับเสียเปรียบ ใช่ครับผมสู้
เราเคลื่อนไหวที่ไหนบ้าง
ก็เคลื่อนไหวที่ พัทยาอย่างเดียวครับ
ที่พัทยาอย่างเดียวนะ วันนี้ก็มาชกที่นี่ครั้งแรกเลยไหม
ใช่ครับ ครั้งแรกครับพี่
ออกทีวีด้วยเนาะ
ครับตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นไหม แต่สู้เต็มที่
ครับผมสู้เต็มที่ครับผม
ปีที่แล้วจะชกกี่ไฟต์เนี่ย
โอ้โฮเดี๋ยวต้อง ดูไปเรื่อยๆครับผม
ประมาณกี่ไฟต์ปีที่แล้วจะชกมารวมๆกี่ไฟต์
ก็เยอะอยู่พี่
เยอะอยู่นะก็ร่างกายก็ได้เคลื่อนไหวต่อเนื่อง
ครับผม ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้27แล้วครับ
คนจังหวัด
สงขลาครับ
ปล่อยๆประมาณ
ยังไงนะครับ
กี่กิโลปล่อยๆพื้นเพเราเป็นมวย
ปอยๆก็52 มวยซ้ายครับ
ฝีมือหรือเข่า
ฝีมือครับผม
เราสูง100
67 ครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
120ครับผม
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
อ่าช่วยช่วยกันดูแล
<laughs>
ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้ประเดิมไฟแรกเป็นไง
เอาให้สุดพี่
เอาที่สุดเลยโอเค
ครับผมตื่นเต้นอยู่ตอนนี้
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับพี่
ครับ
ต้านเดียวครับ ครับ
ค่าย
กบางบัวทองครับ
วันนี้ชกพิกัด
109ครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
ผ่านนะครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ประมาณ2 กิโลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
อยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ
ค่าย
ป.ประวิตรครับ
ปอประวิทย์นะผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
ครับผม ก็มีรุ่น เด็กๆขึ้นมาใหม่เยอะเลยครับ
แล้วเราขึ้นมาได้กี่วันเนี่ย
ได้มาได้2 วันแล้วครับ
2 วันนะ
ครับผม
ก็วันนี้เจอกับ ฉลามเพชร
ฉลามเพชรครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
เห็นรูปร่างเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ เป็นเตะต่อยครับ
ตามสไตล์เราเนาะ
ครับตามสไตล์แล้วครับ
ล่าสุดชกที่ไหนมานะ
ชกที่สุรินทร์ครับ
เป็นไง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาเราเคยมาชกที่นี่
ครับ ยังเลยครับ
ยังเลย
ครับผม
ก็ส่วนมากชกที่ไหนปีที่แล้ว
โอ้ผมเลิกต่อยนานแล้วครับ
อ๋อเราต่อยไปนานแล้วกลับมาเคลื่อนไหวได้กี่ไฟต์
4-5 ปี ได้3 ไฟต์แล้วครับ
3 ไฟต์แล้ว
ครับผม
เป็นไง3 ไฟต์
ชนะ2แพ้1ครับ
โอเค
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ27ครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ปล่อยๆประมาณ
52ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง 100 เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
60 ครับ สัก 200-300 แล้วครับ
เอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ครับ พี่น้องแฟนมวยกาฬสินธุ์ช่วยเชียร์หน่อยนะครับ ตาลเดี่ยวสู้เต็มที่ครับ วันนี้ชนะแน่นอนครับ
เต็มที่เลย
เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ